คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับรับเงินบำนาญรายเดือนมาแล้ว1ปีแล้วสมัครมาตรา40ได้ไหมครับนะครับ อันนี้คำถามจริงๆรับเงินบำนาญรายเดือนมา1ปีแล้วสมัครม40ได้ไหมครับนะครับ รับเงินบำนาญรายเดือนมา1ปีแล้วแสดงว่า คนคนนี้นะครับอยู่มาตรา33หรือมาตรา39นะครับ เอามาพูดกันก่อนในกรณีที่คุณอยู่มาตรา33หรือมาตรา39นะครับ แล้วรับบำนาญรายเดือนนะ แล้วถ้าอยากจะสมัครม40สามารถทำได้ไหมคำตอบคือทำได้ครับ เพราะเหตุใดนะครับ เพราะว่ามาตรา33กับ39นะครับ กับมาตรา40คนกรณีกันนะครับใช้เงื่อนไขคนละแบบนะครับต้องแยกกันนะ40เงื่อนไขอีกแบบหนึ่ง33 39เงื่อนไขอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้าคุณ เป็น33ได้บำนาญแล้วเข้า39สิ คุณจะไม่ได้รับสิทธิ์เงินบำนาญแต่ถ้าเข้าม40นะ ซึ่งจะเข้าม40ได้เนี่ยนะครับมาตรา40ได้ คุณต้อง ทิ้งระยะนะ เช่นได้รับบำนาญมา1ปีอย่างเงี้ยเข้าได้แน่นอนม40นะครับถ้าอายุ ถึงนะอายุไม่เกินเดี๋ยวเราต้องไปดูเงื่อนไขม40ว่าจะเข้าเงื่อนไขเนี่ย ต้องอายุเท่าไหร่นะครับรายละเอียดเท่าไหร่ไปดูเงื่อนไขกันอีกแต่ถ้าถามมาแบบนี้ตอบเลยว่าเข้าได้ครับม40นะ ได้คำตอบแล้วนะเข้าได้ครับเพราะนั้นคุณก็รับบำนาญในส่วนของบำนาญไปเรื่อยๆแล้วคุณก็ใช้สิทธิ์ของม40ด้วยนะครับ เอาล่ะเพื่อให้เข้าใจเชิงลึก อีกนะครับไปดูม40กันนะม40จะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับสูงสุด5สิทธิ์นะ ทำไมใช้คำว่าสูงสุด5สิทธิ์เพราะว่าม40มันแบ่งเป็น3ทางเลือกด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละทางเลือกก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกัน ซึ่งเดี๋ยวผมมีชี้แจงนะครับแต่เอาละสูงสุดเนี่ยมันมีให้5กรณี1กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย2กรณีทุพพลภาพ3กรณีเสียชีวิต4กรณีชราภาพเฉพาะทางเลือกที่2ที่3นะครับ5กรณีสงเคราะห์บุตรเฉพาะทางเลือกที่3นะครับมาดู คุณสมบัตินะครับ คุณจะต้องประกอบอาชีพอิสระนะครับ หรือไม่ได้อยู่ในมาตรา33และ39และอายุ ไม่ต่ำกว่า15ปีและไม่เกิน65ปีถ้าเกิดอายุเกิน65ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ แล้วก็ต้องไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทเอกชนตามมาตรา33นะไม่เป็นผู้ประกันตน33หรือ39ไม่เป็นข้าราชการหรือเป็นบุคคล ที่ถูกยกเว้นตามกฎหมาย นะครับ ดูดีๆนะ อันนี้เป็นช่องทางสมัครนะครับไปดู3ทางเลือก3ทางเลือกได้แก่ทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ทางเลือกที่3นะครับทางเลือกที่1ส่งน้อยสุดเลย70บาททางเลือกที่2 100บาททางเลือกที่3 300บาทนะครับ ในกรณี ประสบอันตรายนะคุณจะได้สิทธิ์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย รับเงินทดแทนกรณีขาดรายได้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นผู้ป่วยในนอนพักรักษาตัว1วันขึ้นไปนะครับคุณจะได้รับ300บาทผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาลมีใบรับรองแพทย์ให้หยุด3วันขึ้นไปได้รับนะครับวันละ200บาท เงื่อนไขการรับสิทธิ์นะครับผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกหยุดรวมกันนะครับไม่เกิน ทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ไม่เกิน30วันทางเลือกที่3ไม่เกิน90วันผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาลหยุดไม่เกิน2วันนะครับ ปีละไม่เกิน3ครั้งนะครับทางเลือกที่3จะไม่คุ้มครองทางเลือกที่1กับทางเลือกที่2จะได้ครั้งละ50บาทในกรณีทุพพลภาพหรือรับเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับก็จะมีเงิน ตัวนี้นะสิทธิประโยชน์ผมไม่พูดมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดู รายละเอียด นะครับ ทางเลือกที่1เนี่ยจะไม่คุ้มครองกรณีชราภาพกับกรณีสงเคราะห์บุตรเลยนะ แต่ส่วนทางเลือกที่2จะไม่คุ้มครองกรณีสงเคราะห์บุตรเป็นรายเดือนอันนี้ไม่คุ้มครองนะครับ ส่วนทางเลือกที่3ที่ส่งสูงสุดนะครับ300บาทเนี่ย คุ้มครองหมดเลยทั้ง5กรณีนะครับ นี่คือรายละเอียดเพราะฉะนั้นลองไปดูผมมีทำคลิปมาตรา40เอาไว้แล้วนะไปดูรายละเอียด ในนั้นผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ40อันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ เชื่อมโยงกับคำถามแต่มันไม่ใช่ประเด็นหลักที่จะตอบคำถามนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมเว็บไซต์ www.sso.go.th นะสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างทุกคลิปวิดีโอเดี๋ยวผมมาตอบให้